สวัสดีครับ อยู่กับผม A Clipper Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด O B S Studio นะครับ ก็เปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วพิมพ์ O B S Studio นะครับ ก็ให้คลิกอันแรกเลยนะครับ ก็จะมีบอก มันจะมีถามว่าจะโหลดเวอร์ชัน Windows Mac หรือ Linux ของเราเป็น Windows ผมก็กด Windows มันก็จะเริ่มโหลดให้นะครับ เราก็เซฟไว้ในตรงไหนก็ได้ ที่เราอยากเซฟ รอสักครู่นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยคือตัวนี้นะครับ ให้เปิดขึ้นมานะครับ คลิก next นะครับ เนี่ยครับ คืออันนี้ผม ผมใช้ O B S อัดอยู่ก็จะโหลดไม่ได้นะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับเมื่อกี้คือถ้าโหลดมาแล้วนะครับ ให้กด next next ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Here we go.